สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องน้องอู่ Oulongxan เด้อตอนนี้น้องอู่อยู่สวนยางน้องกุ๊กกิ๊กเนาะมื้อนี้น้องอู่สิพาทุกคนไปขุดเอาอันผักกูดทุกคนขุดเอาไปปลูกเนาะทุกคนเนาะขุดเอาไปปลูกอยู่เฮือนเนาะผักกูดที่แบบน้องอู่มาเก็บอยู่อ่ะแถวสวนยางน้องกุ๊กกิ๊กตลอดหั่นนะ ตอนนี้น้องอูอยู่กลางสวนยางน้องกุ๊กกิ๊กมากับตัวโย้ยสองคนเนาะแล้วก็ที่มีแม่น้องกุ๊กกิ๊กอ่ามีนาแล้วก็แม่คูณ อันเดียวอยู่เถียงนาแม่คูณพูน แต่ว่าอันนี้น้องอู้มาเอาอัน มาเอาผักกูดไปขุดเง้ามันไปปลูกขนาดทุกคน เอาขุดเง้ามันไปปลูกเนาะตอนนี้ตัวโย้ยกำลัง <laughs> สำรวจ สำรวจยางทุกคน คือสวนยางน้องกุ๊กกิ๊กสวนยางน้องตุ๊กตานี่จะอยู่แบบแถวน้ำสารเนาะทุกคนเนาะแล้วช่วงนี้ขนาดที่มีอันขโมยมีโจรทุกคนโจรลักขี้ยาง โจรลักขี้ยางแล้ววันนี้เราเพิ่นก็ต้องได้แบบมามาเฝ้ายางตลอดค่ะนะ กลางคืนอีหยังแล้วก็ต้องแบบว่า ได้มานอน มานอนเฝ้า มานอนเฝ้า เพื่อย่านคนลักขี้ยางเดี๋ยวเราจะไปขุดเงาผักกูดไปปลูกทุกคน ขุดแล้วเอาไปปลูกอยู่เฮือนเราแล้วก็หดน้ำสิค่ะนะ หดน้ำใส่ <laughs> อุ้ยมึงตัวย้อย แวบทองเลยแวบทองเนี่ย ทุนตุ้ย
อืมเมี่ยงกัน
ผักกูดปักได้
ยังไง
ผักกูดนะ
เออ
ขุดไหมตุ้ย นี่ทุกคนอันนี้แม่ผักกูดมากทุกคนนี่
เออ
นี่ ขุดเอาไหมแบบนี้นะ ขุดเอารถ
แบบไหน
แบบนี้แหละ
จะต้องเหยียบนี่วะ
บอแบบนี้
นี่วะ
เออขุดเลิกๆได้
ลึกไหลไปกับนักเขาเอามือตัวนางคำ
เออ
พอแล้วนี่นะ
เดี๋ยวอ่ะค่อยลืมเอา
แกนยาพารานี่ก็เอาอ่ะ
ค่อยลืมเอาขาตั้งกล้องมา
แล้วค่อยบอกจะเอาอยู่
อืม อ่ะเฮ้ย
ฮะเจ็ดกล้องปันนะ งามละ
หนึ่งอันละก็จะเอาประมาณสิบปลายอัน
เอาหน่อยแหละ
เอา
โอ้ยอุตส่าห์เอาเป่าตั้งใจมาเอาแต่สิปลายอันวะท่าน
ประมาณเดียวไปปลูกนี่ ประมาณนี้เนาะ
อืม
มันหลายทุกคนเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาใหม่อีกนะ มันเป็นป้าพระกูดเลย
ที่จริงลกเอาก็ได้เขาไม่ต้องขุดก็ได้
เดี๋ยวแม่ดูก่อน
เคยลกให้บอก นี่ ทางนั้นมีรถมาได้เนาะ
อืม เป็นซอสนะ
โอ้ แสดงว่าดินดินทางนั้นหนทาง
เอาท่านเจ้าค่อยเคยไปตัวไปออกตัว
เคยไปไปออกกันหินซ้อเนี่ยเนาะ
เออ ก็ฮู้หมดแล้วบ่
หูแล้วเนาะไทยลองซานเนาะ หูจะลองซานตัวเนาะ
เอาแบบนี้บ่วะ
เบิ่ง อืม
เอาแบบนี้บ่อยปลูกถือบ่
พูดเพื่อให้เข้าใจเลย
น่าจะถือกันเนาะ
ฮะ
ก็น่าจะถือกันเนาะ
เฮ็ดชื่อก็ดี
ลองเบิ่งทุกคนลองผิดลองถูก
แต่ว่ามันก็ต้องซุ่มซื่นแบบนี้ตลอด
แม่น
ต้นอันนี้ คอยว่าเจ้าเอาไปนะเจ้าบ่ต้องเอาเงาไปเบิดเจ้าเจ้าตัดใบมันโลด
ปีหน้า แม่นเขาต้องเวลาปลูกเขาต้องตัดตัดใบออก
เอาตอนนี้นี่นะมันจึงเอาไปง่าย
เออ
เพราะนั้นแมนมันก็คือเอาเสียมซับปลายมันโลด คุณนี่บอกบ่รู้เรื่องเนาะ
เรารู้เรื่องอะไรนี่กระทืบกระเด็นเนี่ย
อืมเอานี่ออกน้ำมันจึงบ่กีดเฮา
เนาะ
โคตรดีแล้วเจ้าน่ะที่ได้ผัวสลัด
ไหนจบตั้งมาปริญญาตรี
อืม ใส่แต่ ใส่แต่ปฐม
ประถมกับบริไทยสำนีนะอนุบาล
ลกง่ายๆก็เอาเสียมมาซับ
เขาก็คิดว่ามันยากเนาะ
โอ้แขนเฮาไปถึกหยังล่ะ ทันเลือดออกล่ะ อ้าผักกูดคมบ่นะพุ่นน่ะ
บอเต้
ถึกหยังซั่น เลือดออกล่ะ แป๊บเดียวนึง นี่ ง่ายว่าบ่นี่
เนาะ ขอบคุณหลายๆ ที่ส่งหาคอยนำพา วันข้างหน้า ให้บอกสัญญาใจไว้ เฝ้าภาวนา แต่เปลี่ยนเมื่อนห่างไกล เจ้าออโต้ที่ภูมิใจนะ
เจ้าสิไปปลูกบนใด ให้ผักกูดมันออก
จะปลูกออมน้องพอกันละ
เจ้า ปลูกอ้อมน้อง แล้วมันสิเกิดอยู่บ่
แล้วเขาก็จะบ้านนั้นเจ้าเฮ็ดน่องแล้วเขาก็จะปลูกเอามาปลูกออมน่องเจ้าอีก
ข้อยสิเอากกมะกล้วยไปปลูก
เอามากู้แด เอาวะ
คันเอาทันนี่ คันเอาทันนี่เขาไปเอากกกล้วยเลยไปปลูกไปปลูกแต่เดี๋ยวนี้เลย ขุดดีๆเอากระแทะ
โอ้
ช่วงเขาเติมน้ำต้นมันก็ออกละ ข้อยสิไปเอากกล้วยมาปลูกแล้วก็ เอามาปลูกจัก สิบต้น เอาเอามากล้วยอย่างเอากล้วยน้ำว้าหรือเอากล้วยหอมดี
เอาหมดทั้งสอง
กล้วยหอมอย่างเดียวอะ กล้วยน้ำพอมีแล้วดิ กล้วยน้ำพอมีกล้วยน้ำว้าอยากขอไอ้โรดเอาให้ละ เขาไปเอามื้อหน้าเขาไปเอากล้วยอันยี่สวนเขามานะ กล้วยหอมเขาจะเอาให้เขา เขาไปเอายี่สวนแล้วเขามาปลูกอยู่เวียงอยู่อยู่ Oulongxan พี่ เอามาหลายๆต่อเขาจะเอามาปลูกเบิดนะ พอยี่สวนนั่นเขาเจ้าเขาจะบ่ปลูกละ ปลาตำมีตำเกิดซื่อต้นกล้วยงัวกับจ้องก็กินเบิด มาไกลๆมาเอาแต่สิบต่อว่าซั่นเด้อุคำ
เต็มเป่าเลยละ
มามาให้ผมเฮ็ดเอามามาจับนี่ อยากให้ต่อรถขอยอกซิ
เอา ได้เนาะ
เฮ็ดไปก่อน
หมอนี่
อ่าเย็นสบายดีขนาดทุกคนเอ้ยให้อุคำมาลกอันนี้ท่าเนาะเดี๋ยวตัวสิพาทุกคนไปเก็บผักกูดท่า
บ่มีตี้แต่โยย จะเบิ่งกับเธอละ คือที่ไม่ประนอมหากับกู
นี่เด้อย่างที่บ่มีนี่เด้ กูดแล้วบ่นี่
คือมีหลายคือตอนนั้นเนาะ เมื่อนั้นเจ้ามาเก็บคือที่เป็นอันนี้เนาะ
อืม อีต้นตัวเองขนาด ป้าคันได้คันได้คันได้นานผักกูดกว้างซำนี้นี่ ข่อยว่านะโอ้
ไปปลูกสวนยางเฮา
อืมคันว่าน่ะกกบางนาวเฮาขึ้นเป็นกกยาวน่ะ
อืม
ข่อยสิเลี้ยงกบ
เลี้ยงแบบเดิม
เอาสังกะสีมาอ้อมแล้วก็เฮ็ดเป็นอ่างบ่อนมันลิ้นน้ำแน่ เฮ็ดเป็นบ่อนจำศีลให้มันแน่ เฮ็ดบ่อนลี่บ่อนหยังให้มัน เลี้ยงปลาแด่เลี้ยงกบแด่ คนมาซื้อก็มาซื้อทั้งกบทั้งปลา เข้าใจบ่ เราต้องเฮ็ดให้เป็นเกษตรกรยุคใหม่ ใส่ใจคุณภาพใส่ใจ วิถีชีวิตชุมชน แต่ข้อยก็ยังคิดอยู่ว่าสิเป็นพ่อค้า พ่อค้าเครื่องเกษตรกร โอ้ยุงกัดผม
ยุงเหรออยู่ซื้อที่ยุงกัดเน่งๆน้อยนึงใครได้
ป้าคำมียุงเคยหลาย
อืม ป้าเนาะ
เนี่ยเริ่มมียุงอีกแล้ววะ
มันก็มีอะเนาะป้าเนาะ
มาอยู่มันยามนี้มันยามยุงบ่ค่อยมีแล้วก็ มาเก็บผักกูดบ่ได้ดิปัดเถอะ ปัดได้บัดนั้น
ป้ายุง
อ้าแขนข่อยไปถึงผมกับแสบแสบแสบว่า ข่อยไปอยู่บนแจ้งก่อนยุงจะบ่มี เขาเจ้าก็มาเก็บตลอดผักกูดนี่ก็ได้
อืม ป้าหยาขาตัว
ฮะ
มาเกี่ยวไปที่มุงไผ่ไหมนี่
เกี่ยวไหมคุณน่ะ
ก็เมาสิมาอยู่ ไม่เอาบ่อัน
คันบ่มีผมนี่ก็บ่เฮ็ดหยังเนาะ
ฮะ
คันผมบ่มานำก็บ่เฮ็ดหยังเนาะ
เฮ็ดหยังแล้ว
เฮ็ดหยังก็บ่เป็นให้ตัวบ่พามานะ ตัวพามาได้ใครแน่
โอ้ยโยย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 
บ่ได้ไปอเมริกา
ไปสัมภาษณ์บ่ผ่านไปอเมริกาไปบ่ได้
บ่ได้บ่ได้
ปล่อยมีนะ อยากไปอเมริกา
แต่บ่ได้ไป
ไปสภา เพิ่นว่าบ่ผ่าน
บ่บ่ผ่าน
เขาถามว่าสิไปไหน
เขาถามว่าสิไปเมกาไปเฮ็ดอีหยังเจ้าสิตัว
โดยตอบว่าไปลิ้นซื่อๆเงินเรือทง
เงินเรือเรือทง
ที่จริงแล้วบ่มีฮอดเงินสิซื้อรถน้ำมันรถ
ที่จริงแล้วว่ามีฮอดเงินสิไปเมกา
ไปยังกันแน่บ่มีตอนนี้
ไปเวียงจันทน์ก็ยังบ่มีตอนนี้ ถ้าจะไปนั่นเลย ไปสิไปลิ้นเวียงสิก็ยังบ่ได้ไปละถ้าจะไปมืออันซักวัคซีนเนาะ เงินบ่มีไปขอแม่จัน
เอาเงินไกล
เงินที่มีไปจ่ายค่างวดรถหมดแล้ว
เงิน YouTube เขาที่ว่าให้ฟัง เงิน YouTube ตริ้งเขาโอ้เดี๋ยวฮูละอู้เงินเขาเนี่ยเตยบอกว่าจ่ายงวดรถหมดเลย
เขาเป็นลูกค้าที่ดีเขาก็ต้องให้เขามาถาม
อืม
เพราะเวลาเขาต้องให้ ตั้งแต่ตัวใจค่างวดรถนี่ตั้งบ่แท้ทุกคน ไฟแนนซ์เขาจะบ่เคยแซทหาตัวเลยตัวหาวิธีแซทหาเขาเจ้าเอา ไปขอเบอร์เขาเจ้าแล้วก็แซทหาเขาเจ้า แล้วก็โอนให้เขาเจ้า
ดีจะบอกเป็นไอ้ายคนล่อนะ
หืม
ไอ้ายคนล่อเอ้ย
อืม
ไกลฮอตมือแล้วเด้อ บ่มี
คุณพ่อ
บ่มีบ่ได้ได้บ่มีจะเฮ็ดอะไรเนี่ยมันบ่มี คนมาเก็บตลอดผักกูดเนี่ย
จนบ่เหลือนะ
บางฮอดยามฝนกับพัดว่าจะบ่มีผู้ใดมาเก็บกินเนาะ
ได้เจอกลับก็ยังมีผักกูด
แล้วตัวเนาะ
หืม
บัดยามฝนก็จะเนาะบ่มีผู้ใดมาเก็บกินเนาะ
แม่น ยามมันหายากคนที่สรรหามานะ ยามมันหาง่ายคนก็บ่ค่อยอยากมาปานใด
ที่จริงอยู่ Oulongxan กับม่วนเลย แต่ก็คือว่าแหละที่เราอยู่ได้ก็พอเราห่างห่างเงินพอได้แล้วเราอยู่ได้คันมองใดเฮ็ดให้เราห่างเงินบ่ได้ถึงสิดีปานใดก็บ่อยากอยู่
สำหรับบางคน
บางคนล่ะ
แท้บางคนหาเงินบ่ได้เขาก็อยู่ไปกินไปซื่อๆมันขึ้นนำคนอันนี้ ว่าแต่ละคนที่แสวงหาบ่ คันเราเก็บผักกูดได้กินก็อูมึงแม่
จะได้กินเลย
หลายก็
หลายเด้อบ่
ผ้าไหลดิก็อูเก็บบอกพุ่นน่ะ
อืม เดี๋ยวเก็บเออเดี๋ยวเอาซ้ำนี้พอละ
มันก็หลาย
อันนี้ก็หลายแล้วนี่ไปกู้มันก็ได้
องยงดะตงยงองยงองยง หวังสิได้ไปอเมริกาอุคำอุตส่าห์ดีใจแต่บ่ได้ไป บ่ได้ไป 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 หลายก็ทุกคน โอ้หลายเท่หลายวะ ซ้ำสิเอาเลย ความ ความซอกขนาดมากดอยู่ อย่าเนาะ เอาเก็บผักทุกคนเลย นี่ ซอกไปซอกมาก็ได้ก็ ต้องเบิ่งอยู่แถวกองกองเก็บผักกูด รู้สึกว่าเด้ แถวบ้านไอ้คำเสียค่าน้อยแห้งหลาย ตั้งแต่เคยไปเก็บมันนี่บ้านไอ้คำเสียค่าน้อยหลายก้อนมูเลย เอาไปให้จุ่มจีนสัญญาจะกินแถวว่า ก็แซ่บ อืม
ไปบ้านไอ้คำสี่ชุดหน้าค่ะไปแจ้งกินเพื่อน
สุดใดสุดหน้าน่ะมือใด
ลาได้คำสี่กินเนาะ
มือใดมือนั้น
ไอ้ออโต้ได้ประมาณปีหนึ่งบอก ปีหน้าเดือนเก้าบอกเริ่มเดินทางบอก
บ่ฮอดซ้ำ เบิ่งคักล่ะ เดี๋ยวข่อยสิลมเจ้าใหม่อยู่เรื่องนี้ เรื่องเดือนสองหั่น
อืม
ข่อยสิลมเจ้าใหม่อยู่
อืม
คักๆ
ล้ม
องโยงตะตงโยงองโยงเอ็งเยงข่อยสิวางระบบบ่ให้แม่จันเมื่อยหลาย วางระบบน้ำทุกเบิด ให้มันแล้วแล้วไปและกะ หลังจากนั้นก็ให้มันเป็นระบบแล้วก็เสียบไฟ แต่ละเช้าแต่ละแลงก็บ่ให้ไผได้หดนะ
เขาก็บ่ไปแม่จันเราก็บ่อยากไปโดนก็ เราว่าน้ำค่อยอยู่ แล้วเราคิดฮอดสวนเราย่างฮอดสวน เราเฮ็ดมาเราว่าบ่ คือแล้วคือเราเฮ็ดผักงามๆเที่ยน่ะแล้วกลับมาน้ำผักมันขี้ลายอะเราเราฮับบ่ได้ค่ะ
ทุกการใช้จ่ายก็ต้องได้เสียภาษี ครับ แม่นแล้วทุกการใช้จ่ายก็ต้องได้เสียภาษี
ที่หนูว่าคายไปดูว่า
โอ้เบื่อจ่ายแต่ภาษีนะ อยู่อยู่กับภาษีหนึ่งภาษีหนึ่งมา บ่จ่ายนะได้ทุกการใช้จ่ายก็ต้องได้เสียภาษี บ่จื้อว่ะ สมัยเขาเจ้าอะนะ คนเราได้เสียภาษีหลายเด้
อ๋อ คือละ
คิดออกแล้ววะ
ถึงแล้ว
บักหลายๆปานนั้นว่าบ่มีว่าซั่น ผักกูด ตัวเก็บแล้วตัวว่าได้หลายนี่ แสดงว่าสุดๆละ ซ้ำสิเก็บแล้วผักกูดนะ อยู่แถวนั้นแล้วทั้งหน้าแล้วบ่ค่อยมี มาแถวทางหลังนี่แล้วว่าเต็มอันเนี้ย เขาเจ้าบ่ได้เก็บซื่อๆแน่นี่นะ คันเขาเก็บมันก็บ่เหลือหลายปานนี้ดอกเนาะอูเนาะ กูดเด้
มันก็ฝนบ่ตกแด้
อันโตบ่เฮ็ดหน้าที่ของโตบ่ ฮะ ฮะ สิบสี่
โอ้เนาะ
อันนี้ก็ได้ละนี่ ผักกูดอยู่ในนี่ก็มีอีก เด็ดมากินกันแล้วล่ะบ่นี่ นี่ โอ้คำนี่ซับไปแบบบ่รู้เรื่อง
สุดยอดเลยไล่ให้ไล่ละ
แล้วสิบ่เก็บเนาะ ย่างเข้าไปซอกข้างในก่อนบ่ นี่ ไปไม้เหลือบ่หลายนี่ ซอกไปซอกมาก็ได้อีกก็ผักกูดนี่ ตัวมักเอาทางกล้องนี่นะ เอื้อเอื้อเอื้อนี่ทุกคน กูดงักเลย เจ็บผักอันนี้ยังได้กินไวเลยทุกคนเนาะ โอ้ยจะเป็นเย็นดี ผักอยู่เฮือนก็มีบักหลายๆเด้ตันหายังมาเก็บผักข้างนอกอีก
สวยมาก
เอาไปยังกิน
เพื่อพ่อค่อยพัดก็ได้คั่วก็ได้เอาปวกะลวกกับป่นก็ได้
เอาไปฮอดแล้วก็เอาไปซุปผักเนาะ <laughs> รู้สึกหลังๆไปเบื่อซุปผักแห้งเลยดิ เก็บผักมาคิดอย่างบ่ออกซุปผัก
โอ้ยเมื่อยดีเนาะ
เจ้าก็ยากว่าซุปผัก
แต่ว่าหมดแท้ก็ยังบ่หมดในตัวนี้
บ่เมิดกันเลาะซอกอีกก็เหลือได้อีกนี่นะ มาเด้อตัวสิเลาะซอกให้เบิ่งนี่ได้แล้วดิ อืม
นี่
คันข่อยได้ไปอเมริกาเจ้าสิดีใจนำข่อยบ่
ดีใจเนาะ
เป็นหยังคือดีใจ
เอ้าก็ ให้เจ้าได้ไปเขาก็ดีใจเจ้าอยากไปเลยเจ้าได้ไปเขาก็ดีใจนะ
เจ้าอยากให้ข่อยไปบ่
แต่ยาก
คันได้ไปเนาะจักเดือนนึงเนาะ โอ้ยบ่ได้ไปแล้วให้มีประธานประเทศคนใหม่ขึ้นมาแฮงบ่ได้ไปเขาจะว่า โอ้ยบ่ได้ไป อเมริกา ตะกี้อูคำห้องเพลงนี่ใส่แหละห้องบ่เซาอยู่จะเครียดก่อ
เจ้าเครียดเหรอ
อยากใจให้เสียบ่เครียดดอก
เออหากับฮูเลยนี่ พามาเรื่อย
อยากใจให้ก็ตอนนั้นเพราะว่า หากก็ผิดหวังมาแล้วมาห้องเพลงใส่อยู่อูคำ
ไม่ใช่จะคือห้องเอง
คิดออกเนาะเศร้าเครียดละ เบิดเบิดยามละ ข่อยสิสร้างโปรไฟล์ตัวเองดีๆเฮ็ดให้เขาเจ้าเชื่อถือ ข่อยสิเป็นประธานบริษัทแล้วข่อยจึงสิไป ข่อยสิมีโรงแรมจักสามสี่ชั้น ให้มีรายได้เข้ามาเดือนละ
ตอนนี้เงินหมุนบริษัทมันอยู่อันสิบล้าน
ข่อยสิมีรายได้เดือนละสองแสนบาท เขาสิบ่ให้ข่อยไปซะบ่
บ่ไปดอก
หืมโพดที่บ่
ไป
คันป่านนั้นข่อยมีรายได้เดือนละสองแสนยังบ่ให้ข่อยไปข่อยก็บ่ไปละ เขายากเขาเย็นปานนั้น ไป
เขาว่า วีซ่าอเมริกานี่ต้องมากับดวง ก็เลยแบกอันนี้น่า
มากับเงินน่ะบ่เฮ้ย
ดวงแด้
เอาเที่ยวอีกมา
พอแล้ว พอนี้เขาก็
เอาไปแล้วเจ้าปลูกเด้อโอ้เด้อ
ปลูกกันเนาะ
เอาไปมื้อนั้นก็เห็นสิปลูกกว่านี้ทิ่มกันซื่อ อืมไปโหบัดนี้
ตาย
ไป พอละ
หาเอ้ย ไป ทุกคนอันนี้แม่นส่วนเฮามาเอาอยู่สวนยางเอาทุกคนเนาะวันนี้เฮาก็สิเดินทางกลับกันแล้วแต่คันถ้าเป็นหน้าฝนนี่โอ้ออกหลายแหงทุกคน
เก็บไปนำมันอยู่
มือบ่มีอะนะ
บ่เอาอ่ะ
มึงไหมมือนะ
อยากเอาบ่
เอา นี่ฮันแด
ใช่
นี่ โอ้ แม่สุกก็มักบ่ตัวผักอันนี้
มักคนแหละเป็นคนเอาไปให้
งามขนาดทุกคนตรงไง
เขาอ้างอย่างบ่ได้จังไหนเลย โอ้ยอยู่คนเลี้ยงไก่นี่ปลูกผักแน่เออก็ดีกับผักหาแลแต่บ่ได้กินน้ำเขา
เป็นไดเออเออเพิ่นมักว่า
เอาว่างางอะไร
ฮะ
งางต้นยางเขาจะตายเอาไปปลูกเอาไปเฮ็ดฟืน
บ่ สัวสิแบกฮอดเฮือน อ่ะเนาะทุกคนเนาะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ลาทุกคนไปก่อนเด้อพากันมาเอาอัน ก้างผักกูดจะไปปลูกทุกคนไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าเด้อทุกคนเด้อ ป้าออโต้ไว้นำแม่จันแล้วมานี่นะ จักหน่อยก็สิได้เมื่อ บายบาย ไปก่อนเด้อไปกินเฟอร์อยู่อเมริกา จะไปคุณจะสิกินเฟอร์บ่ตัว
บ่
อยู่อเมริกานะ
ไปกินบ่เป็นไปกินเป็นกินเป็นแล้วพิซซ่าก็พอกิน
อ่ะบ๊ายบายตัวย่อย
กับเอ็มโดนัล